สวัสดีครับ FC ทองอ่อนฟาร์ม บินหลาสายแข็งทุกท่านนะครับ ทำคลิปนี้ขึ้นมาให้ดูว่าตอนนี้ เจ้าทองอินนะฮะทำหน้าที่เป็นพ่อนก อยู่ตัวเดียวนะครับ คอยนำอาหาร เข้าไปป้อนให้กับแม่นกเพื่อส่งต่อให้ลูกๆ2ตัวที่มีชีวิตแล้วในรังมีไข่3ใบครับตอนนี้เป็นตัวแล้ว2ก็กำหนดการวันนี้อีก1ตัวน่าจะฟักเป็นตัวนะครับถ้าไม่ผิดพลาด อาหารสดที่เตรียมไว้ให้ก็จะมีจิ้งหรีดนะครับแล้วก็ หนอนเล็ก แล้วก็ไส้เดือนหมดไปแล้วนะครับ เมื่อเช้าใส่ไป5ตัวก็หมดไปแล้ว สังเกตดูนะครับช่วงวัน2วันแรก จะใช้เป็นหนอนเล็กในการป้อนซะมากกว่า แต่มาวันนี้นี่เป็น ไส้เดือนกับจิ้งหรีดนะครับ ช่วงนี้ก็เหนื่อยหน่อยครับพ่อนกเพราะว่าแม่นกยังต้องกกไข่อีก1ใบ แต่เดี๋ยวพออีกตัวหนึ่งอีกไข่1ใบฟักเป็นตัวแล้วก็แม่นกก็จะลงมาช่วยกันป้อน นี่ก็เป็นความคืบหน้าของคู่เจ้าทองอินกับแม่ตรังนะครับได้มาจากพี่พรชัยบินหลาตรัง วันที่ 16 พฤษภาคม 2564 ครับ